ฮัลโหลครับ สวัสดีครับพวกผมครับ TaiGn นะผมวันนี้อยู่กับเกม Minecraft กับ Minecraft Pixelmon นะครับผมวันนี้ครับอยู่ใครฮะ
เหมือนเดิม
เย้คุณชายฟิลเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราก็ลื่นปื๊ดเลยนะฮะ <laughs> เดี๋ยววันนี้ครับเรามาเวลกันต่อนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ธาตุไฟมาแล้ว
พี่คอนปลูกไหนอ่ะ
ไอพี่คอนปลูกแถวนี้ก็เลยก็ได้นะปลูกรอบๆนี้ไว้ก่อน
ต้องหาที่โล่งๆอ่ะ
นี่ตามนี่ตรงนี้ดีกว่าน่าจะโอเคกว่าเว้ย นี่ไอ้ตรงนี้ไงฟิล โอ้เวล13นี่มันธาตุอะไรเอ่ยนะครับ
normal มั้ง
normal เหรอ
อันนี้แหละ
นี่ปลูกแถวนี้เลย นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเวลก่อนแล้วกันนะคุณฟิล นะครับผม <laughs> ต้องหาธาตุพืชเวลใช่ไหมเอ่ยนะฮะ เวลโอ้โหมีนกซ่าด้วย
เนี่ยตัวเนี้ยสามารถเรียน skill ที่ลบไปแล้วได้
ไหนวะฟิลอยู่ไหนวะ
จุดนี่เนี่ยไอตัวเนี้ย
อ๋อเนี่ยเหรอ โอ้ยโอเคงั้นเดี๋ยวผมคอยหาธาตุพืชคุณฟิลมีแนะนำตัวไหนมั้งวะ ต้องเข้าป่า
เข้าป่า
ป่าดงดิบ
แถวนี้แถวโล่งๆนี้ก็ได้
ป่าดงดิบอยู่ไหนเอ่ยเอ้ยนู่นไงแอปพลิคอนอันนึงฟิลเก็บแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ามันเกินใหม่แล้ว
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองใช่ใช่สีเหลือง โอเคเรียบร้อยนะครับผม
โดนสีแดง
เดี๋ยวไปหาก่อนครับสักตัวนะครับในการเวลนะฮะ
เอ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ
ไหน ไหนอะ
โอ้โหเอ็ดฮะเนี่ยตามหลัง
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโอ้โห47เลยเหรอ
47
โอ้โห มันไม่รอดแล้วนะ นะครับผม ต้องหาสักตัวนะครับในการเวลนะฮะ
ดูจุดสีเหลืองอ่ะวิ่งตามจุดเหลืองไป
เหลืองนะ เหลืองเหลืองเหรอเหลืองเหลือง
เดี๋ยวหาธาตุดินเวลแล้ว
เฮ้ยมีสีชมพูด้วยว่ะโอเคโปเกมอน เฮ้ยไม่ใช่แป๊บพิคอนนะครับผมเดี๋ยวไปทำเป็นโปเกมอนใช่ไหม นะครับโอเคตัวนี้
โปเกบอล
โปเกบอลนะฮะไม่ใช่โปเกมอนนะครับ <laughs> เราต้องไปจับโปเกมอน นะครับ ไม่ทำไมไม่นี่วะ ฮะ เดี๋ยวเอ้า ออดิส
นี่
เจอแล้วออดิส
เจอไอตัว ครั้งที่แล้ว
ทำไมมันปาไม่โดน อ๋อเอาเลยเว้ย พ่นไฟพูดเรียบร้อยตายปะ
โหเกือบตาย เรียบร้อย
เรียบร้อยได้มันฝรั่งกลับมาด้วย
12 แล้ว
8 เองโอ้โหห่างกันตั้ง4นะครับเดี๋ยว
ไอโดนท้าสู้
หาการเวลแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวโอ้โหนกนี่มา อู้ นกกรวยวิ กรวยวิโอ้โหนกกรวยวิ <laughs> นะครับผมเดี๋ยวก็ มีตัวไหนเอ่ยที่จะเวลได้บ้าง นะครับ
ตัวที่เหมือนพืชอะไอ
พืชหมดเลยนะ
ตัวอะไรนะ
ไม่รู้ว่ามีพืชตัวไหนบ้างล่ะ
ที่ เหมือน พืชตัวที่มันกินแมลง
ได้ เนี่ยอยู่แถวริมน้ำแล้วริมน้ำต้องมีตัวสักตัวแหละ คอยกิง
ไอเจอโปเกบอล
ฮะเอามาจากไหนอะ
ให้ได้อะไร ได้ซองจดหมายอะไรไม่รู้
คอยคิงก็ได้วะโอ้โหคอยคิงก็ได้อ่ะ ร้อยคอยคิงนายโดนพ่นไฟตุ้ม เดี๋ยววันนี้ต้องรีบเวลครับผมเราต้องวิวัฒนาการให้ได้ภายในสัก part 2 part หรือไม่ก็ part 3นะครับฟิลอาจจะง่ายกว่านะผมเพราะว่าฟิลเวลเท่าไหร่แล้วนะ
12แล้ว
12นะครับไวมาก นะฮะคอยคิงเวล7ทำไมเราตีมันไม่ มันน่าจะแรงกว่านี้แต่มันไปท่าน้ำนี่หว่า ตายซะ เรียบร้อยโอ้โหคอยคิง ร้อย เป๊ะโอ้ยอีกตัวหนึ่งอัพเวลแล้วเว้ย
ต้นไม้ใหญ่น่าตัดมาก
คอยคิง คอยคิงเดี๋ยวจับมันไป วิวัฒนาการนะผมเกลาดอสอย่างเทพนะฮะ อย่าดูถูกกูนะครับผม
ยังไม่มีโปเกบอลเลย
เกลาดอสวิวัฒนาการไม่เท่าไหร่วะเกลาดอสเนี่ยไอคอยคิงเนี่ยเป็นเกลาดอส
20
20เลยเหรอ
20 20
ไกลไปไหมลูกพี่โอเคอัพแล้วนะครับโอ้พันนี้อัพไวว่ะเฮ้ยอะไรนี่โปเกมอนนี่มา
ใช่ใช่คลิกขวาคลิกขวา
เฮ้ย เฮ้ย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 โปเกมอนอ้าวได้อะไร
ได้อะไรอ่ะ
ฮะได้เมล ได้ซองจดหมายมาอีกอะ what โอ้ซองจดหมาย
ดรอปแต่ซองจดหมายเลย
นั่นแหละตอบซองจดหมายอะอยากได้โปเกมอน อยากได้เป็นลูกๆหนึ่งเลยอะสักลูกหนึ่งก็ได้อาจจะไปเสี่ยงดวง
มีนะมีนะโอกาสได้มาสเตอร์บอล
โอ้โหมาเทอร์บอลเลยเหรอ โอ้งั้นเราจะเอาการ์ดอนเลยครับผมอุ้ยตัวอะไร
<laughs>
ตัวอะไรโดดเมื่อกี้เราเห็นนะ อุ้ยว่าไง ว่าไงนกซ่านกซ่าไหววะเอาดิ เอา ว่าไงล่ะว่าไงล่ะท่านนก
มีไอ้นี่เต็มเลย อ่าต้นกระบองเพชรอันน้อย
เอาคอยคิงเหมือนเดิมก็ได้นี่ ว่าไงท่านนกข้าขอหน่อยแล้วกันท่านนกเอ้ยเรียบร้อยเอา กรุกกรุกไปแล้ว <laughs> นะครับผมตอนนี้โหเวล9เองว่ะ
อ่ะ
หาตัวเวลไม่ได้นะ นะฮะก็มีน้องๆบอก ทิกเยอะแยะเลยนะครับว่าขอบคุณมากนะครับผม สำหรับทิกนะฮะทิก ฮะตัวอะไรนั่นมันสโลโปก <laughs> สโลโปกใช่ป่ะนี่ นะครับเดี๋ยว
โอ้ไอ้เหรอ
ฮะเจอ
<laughs> ไม่ได้หรอก
มันโหดเกินมันไม่รู้ว่าเมื่อกี้รีบวิ่งหนีมาก่อนนะครับเดี๋ยวรีบเวล
เวลเท่าไหร่อ่ะ <laughs>
ไงรีบเวลก็เลย รีบเดินหนีมาก่อนไงอู้เห็ดน้อยขอเห็ดไปก่อนเผื่อไปทำซุปเห็ดกินนะฮะ เฮ้ยตรงนี้ว่าโอ้โหนั่นงู จริงๆด้วย โอ้โห ไม่มีสักตัวเลยเหรออ๋อลืมไปว่า
โอ้เจอดิกทีโอ
ดูแมปเอาใช่ไหมมันจะขึ้นเป็นจุดเหลืองๆถูกปะ
ใช่ใช่
โอ้ตรงนี้ตัวหนึ่งว่ะโอเคนกน้อยคอยบินเดียวดาย
13แล้ว
ไวจริงเลยนะครับ
โอ้โหบับเบิ้ลโคตรแรง
ตีแทบไม่เข้า ตีแทบไม่เข้าโอ้โหตายโดนนกตีตายว่ะ โอ้ อาหารลดโคตรไวอ่ะ เออไม่รู้เป็นไรเหมือนกันอาหารลดไวมากครับผม ถ้าเอาโปเกมอนตัวอื่นนี่มันผลักแม่งใส่ลาวาจะตายไหมแล้วเราค่อยเวลทีหลังเนี่ย
วิ่งแป๊บเดียวก็
ไม่เป็นไรฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วถ้าเอากิลาดอสไปใส่ลาวา
ถ้าปลาบอล
จะเป็นกิลาดอสแดงไหมอ่ะ
เป็น
เป็นล่ะ
กีฬาดอนเน่าอะ
นี่ไง เว้ยครับคุณฟิล
มันจะเน่านะ
เน่าอ่ะใช่เหรอ
จะกลายเป็นซอมบี้อะ
มันโหดขึ้นไหมอ่ะ
ไม่เหมือนเดิม
โอ้ยคิดว่าจะโหดขึ้นไงคิดว่าจะโหดขึ้นไงเออ
ที่เหล่ลงด้วย
เอ้าใครปลูกเป็นแถบเลยชูคาเค
เฮ้ยเฮ้ย
ไหนฟิลอยู่ไหน
โอ้ตัวนี้เกิดเลยเหรอ
ตัวไหนอุ้ย
มันชื่ออุ้ยมันชื่อว่าอะไรนะ
ว่าไง แรตตาต้า ตัวไหนล่ะเราไม่รู้หรอก พ่นไฟ
มาจุดสีขาวอะหา
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แรตตาต้าทำไมนายโหดจังเลย อู้เพี้ยตายเรียบร้อยเรียบร้อยไหนไหนฟิลอยู่ไหนวะ
โอ้โห เห็นไหมจุดขาวๆตรงภูเขาอะ
ไม่เอาแล้ว
มาฝั่งภูเขา
เราจะปลูกแอปพลิคอนเราจะปลูกแอปพลิคอนแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอ้โห
เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยว สักตัวแถวนี้มีปะไม่มีเกิดเลย จุดสีเหลืองนี่คืออะไรเป็นเทรนเนอร์เหรอ
อืม
เออ
สี
นี่เห็นสี
เหลืองเป็นโปเกมอนนะ
โห เอาเหรอ อ๋อใช่ตัวนี้โปเกมอน เออคอยคิงเวล14ว่ะเอาเดี๋ยวว่าไงคอยคิง ว่าไงคอยคิงอ้าว
เอาไว้
ตายซะคอยคิงเพี้ย
เอ้ยหนีไม่ได้
นี่ไง เรียบร้อย เพี้ยไปดิ เพี้ยเรียบร้อยโอ้โหดูเพี้ยไปดิไฟติดไฟแล้วเหรอถ้าไฟไหม้เหรอคอยคิง เพี้ยไปดิโอ้โหเรียบร้อยนะครับผม
เวลเท่าไหร่แล้วอะ
เวล9แล้วอ่ะ เวลคอยคิงมันกว่าเยอะเลยเนี่ย
ช้าช้า
คอยคิงแม่งไม่ทำอะไรเลย เออคอยคิงเป็นคนดีมากนะครับผม แล้วฟิลเวลเท่าไหร่นะ
มันเป็นคนนะ
ฮะ
13
13 what เออเยอะมาก เฮ้ยเดี๋ยวคอยคิงว่าไง
เหลือตาย
นายโอ้โหเวล18ว่ะน่าจับมาจริงเลยเดี๋ยวรอก่อนเราจะเอานายมาทำเป็นเกลาดอสบอกเลย โอ้ยนู่นไงข้างล่างมีแต่สรรพสิ่ง แต่นั่นจะหาธาตุพืชแต่หาไม่เจอสักตัวเลย โอ้ยไหนตัวนี้ไว้เท่าไหร่เอ่ยเวล6อุ้ยมาหาพี่มา นี่ เพี้ยไปดินี่ไงเรานี่เรา ชอมันเดอ
มันเต็มเลย
เพี้ยไปดิโอ้โหโอ้โหทำไมเราเพี้ยเพี้ยวะเรียบร้อย อุ้ยเวล5ตัวนี้เวล5ว่ะ เวล5ว่ะดักไว้ก่อนปลาดักโดนนะไม่โดนอีกเอ้า เดี๋ยวสักตัวสักตัว <laughs> สักตัวยังไม่ได้อีกครับเออนู่นไงนู่นไงชาแมนเดอร์ ออกกลับมาลูก
อ่า หลังเนี่ยหลัง
ร้อยโอ้โหปลาว่าว ปลายากมากอะทำยังไงแบบให้มันไอ้นี่ auto เลยอะมีปะ ไม่มีอะ
ได้อะ
เออไม่รู้อ่ะดิ
กับคอยคิงจะได้อะ
ไม่รู้อ่ะ
นี่ไงตัวธาตุพืช
มันอะไรนี่ว่า 11ไหน
เนี่ย โอ้โหเวล30
30มันยังไม่ไหวหรอกนะ เวล16มันก็ตีเราเนี่ยว่ะ โอ้ยมันตัวอะไรนู่นโอ้โห
ไอ้ไอ้ทุบไอ้นี่แล้วได้ของกินเต็มเลย
ฮะขอของกินมั่งตอนนี้เราเวล7 แล้วเราก็จะตายแล้ว
อะไรไม่รู้อะ มี onion ด้วยหัวหอม
โอ้ โหเวลโปเกมอนเวล9เนี่ยใกล้จะมาโอ้โหฝนตกอีก ดีมากครับปิดฝนปิดฝนดีมากดีมากจะได้เวลอย่างทั่วถึง
มี corn มีอะไรด้วย
นะครับตรงนี้มีนกด้วยว่ะโอเคคอยคิงนี่ด้วยว่ะ คอยคิงน้ำตื้น นะครับเรามีธาตุไฟแล้วแต่ทำไมพี่ไม่เวลกับพวกพืชพี่หาไม่เจอว่ะ นะครับหาไม่เจอเจอแต่คอยคิง
หาไม่เจอ
หวัดดีคอยคิงนายไปกับเราซะสู่ความตายเรียบร้อย ดูสิบอกเลยต้องแบบรัวเมาส์นะครับผม ไม่งั้นเราจะจมน้ำตายเพี้ยได้ bye bye เวล10
ไอ้นี่มีอะไรให้กิน
แต่ชอบคอยคิงมากอะรู้ไหมทำไมเว้ย รู้ไหมทำไมชอบ
ทำไม
เวลคอยคิง มันได้นี่ครับผม
ได้ปลาการ์ตูน
ได้ปลาการ์ตูนมากินโอ้เวล16ทำไมคอยคิงตัวเล็กจังวะมันไซส์ขนาดมินิแน่เลยเนี่ย ว่ะ size mini size mini
อยู่ ไหนอะหาไม่เจอ
หลังบ้านไง นี่อยู่
เอาไปหลังบ้านแล้วนะ
อยู่หลังบ้านเนี่ย นะครับอันนี้เวล16ใช่ไหมหาสักตัวดิ
ไม่ได้อยู่ในทะเลอะ
ไม่อยู่ทะเลแล้วมันตีเท่าไหร่วะเวล16เนี่ย อุ้ยตรงนี้มีทองนะ
16 เจอหินน้ำอ่ะ
น้ำแต่มันไม่มีธาตุน้ำมันไม่ได้มีธาตุน้ำใช่ไหมที่ตีเราเข้าอ่ะ เฮ้ยนี่มันตัวอะไรโอ้โห
อืม
ตัวโคตรโหด เฮ้ยแล้วแต่ฉุกไหมเอาไม่ใช่
แล้วตาตา
นี่มันหนอนปะนี่หนอนไหวปะ หนอน
นอนนอนนอนพ่นไฟใส่เลย
ก่อนหนอนเอาตัวนี้ก่อน เอาเด็กๆก่อนเด็กๆสวัสดีครับเด็กๆพี่ไทยมาหาแล้ว เฮ้ยทำไมเราแหลก
ไอเนี่ยต้นนี้เต็มเลย
ๆว่าไงไอ้หนูตายซะ มันแหลกมากครับเว้ย จะปาทีนึงนี่แบบสุดยอดมหาแหลก นี่ครับยังปาไม่โดนโอ้โห
มีดอกวีดด้วย
โอ้โห โอ้โหปาไม่โดนนี่ครับ แหลกมาก อ้าว
เป็นไรอ่ะ
นะครับเน็ตกากเน็ตกากมากนะครับผม
อ้าว
อุ้ย smoke screen เอ้าใช้ผิดท่าไม่น่าเลย ใช้ท่านี้ว่ะพ่นไฟทีเดียวน่าน็อกตั้งแต่ทีแรกแล้วนี่
เอ้ยได้ water เพาแล้ว
ใช้ smoke screen หลบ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 
เอล14แล้ว
นี่ไงไอเวล22จะสู้ไหวปะวะ น่าจะไหวมั้งพ่นไฟทีนั้นน่าจะตายอ่ะ มันใช่หนอนไหมนี่ไม่ใช่หนอนนี่หว่า ฆ่ามันก่อนแล้วกันเนาะ มานี่ลูกพี่ขอสู้ด้วยมาครับผม เพี้ยไปดิโอ้โหตายเคไม่น่าเลย
อ้าว หนอนไหน
หนอนม่วงอ่ะหนอนม่วงอ่ะใครไม่รู้อ่ะใช่ปะล่ะ
หนอนม่วง อ๋อไม่ใช่นั่นแมงป่อง
เอาแมงป่องอ่ะ
ธาตุดิน ดินมืดหรืออะไรทุกอย่าง
มืดชัวร์ๆเพราะมันอยู่ในที่มืดเร็วๆรีบๆกลับบ้านมานอน
ใช่
เพราะว่าตอนนี้กำลังง่วงมากบอกเลย
ไอ้นี่มีอะไรให้กิน
ไม่เอาแล้วโอ้ยโอ้นี่มันอะไร มันพริกไม่ใช่เหรอ พริกไทยพริกไทย เออ นะครับนอนก่อนเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นไปเวลต่อนะครับ คุณฟิลอีโวยังเนี่ย
ยังเวลสี่
เท่าไหร่ของฟิลอะ
14 14
14เอาเท่าไหร่13
ฮะ
ฟิลเท่าไหร่เนี่ย
ตอนเนี้ยเวล14
อ๋อเหรอแล้วอีโวเท่าไหร่อะ
16
20 16อ๋อหอ16นู่นอะไรเอ่ยนะครับ อุ้ยนู่นไงตัวนี้เวลได้
นี่ขอ ก็ได้เออเอาไปเอาเลยเอาเลย เออเจอเวล12ท้าสู้
โอ้เวล 2เวล2บอกเลยว่าทีเดียวตายป้างอ้าวไม่ตายด้วยเอ็ดเคนั่นไปซะ
อ่ะ
ได้อะไรมานี่ได้หินมาโอ้ยเอามาทำอะไร
อืมใช่ มันดรอปมัวตัว
ฟิลสู้ดิ ฟิลสู้นู่นไงฟิลตัวนึง
36 เลยนะ
ฟิลสู้ตัวนู้นไงตัวนึงอะเวลเท่าไหร่วะ
โอ้โห นั่น
โอ้อุ้ยเฮ้ยอุ้ยชิบหาย
เยอะนั่นน่ะร่างสอง
วิ่งไม่ได้ด้วยนะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเดี๋ยว ไปแล้ว
โหโกลุก
โอ้โห
โกลุกตัวโคตรใหญ่
เมื่อกี้โดนแม่งทีเดียวตายนะครับผม ก็สมควรอ่ะมันธาตุหิน ไม่รอดอ่ะ หินหรือดินวะตัวนั้นอ่ะมีหินวะ
ตัวอะไรอะ
ไอตัวที่มันเป็นหินอ่ะมันธาตุดินวะ
ธาตุหินธาตุหิน
ธาตุหินล่ะโอเคก็ถูกละ
ตัวเป็นหินก็ธาตุหินสิ
อ๋อเหรอคิดว่ามันอยู่ในหมู่ธาตุดินไม่มีธาตุหินไง แล้วมีใครขอเวลสักตัวไหมโอเคงูน้อยคอยรักไหวปะวะเวล21เลยอะ โอ้โหกระลอกน้อยไปแล้วเราไปแล้วเราจะไปกับคอยกิง
โอ้โห ก็อดซิลล่าเกิด
อุ้ยเอาวะล่ะเอาวะล่ะฮะเอาวะล่ะฮะ
เออก็อดซิลล่าวิ่งไล่
ทีเดียวตายอีกแล้วอะไรวะ โอ้โหโดนทีเดียวตายบ่อยชิบหายอะไรเนี่ย วิ่งไปวิ่งมาครับผม เราก็เป็นไก่ให้เขาเล่น <laughs> โอ้โหโดนรัวๆเลยว่ะทำไมมันโดนรัวขนาดนี้วันนี้ what the fuck มาก what the fuck ทันทีนะครับผม
เออตอนนี้สู้กับเวล17อยู่
ฟิวเวลเท่าไหร่นะ
มันเร็วมากเลย
14นะ
เวล14โอ้แพ้
คงรอดนะฟิลสู้กับเวลแค่22แบบ22 23นี่สู้มาโคตรเยอะเว้ยวันเนี้ย ไม่รู้แม่งแบบอะไรนักหนานะครับเดี๋ยวต้องไปหาพืชกระกากสู้สักแบบ เวล10เวล11
พืช part ที่แล้วอะสู้ได้ สู้ได้แล้วเวล11
นี่ไง เวล9อ๋อฮะเอาเหรอ โหนี่ไงตีมาตีกลับไม่โกงก็บอกเลย เพี้ยไปเดี๋ยวพ่นไฟพ่นไฟไฟไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้เพี้ยตายเรียบร้อยเวล up เลยกูจะ up โอ้
ไอ้งู
งูไม่เอางูไม่ยุ่งบอกเลยงูไม่
งู งูคล้ายๆหนอนเลย
ยุ่งไม่ยุ่งงูอ่ะงูแม่งฉก เดี๋ยว นั่นตัวพ่อหรือเปล่า ตรงไหนมีอีกวะตรงนี้มีตัวหนึ่งโอ้โหตัว โคตรบิ๊กบอกเลยนะครับผม
ฮะ
ตัวนี้แบบบิ๊กมากๆก็เลยแบบรีบถอยอย่างฉับไว เวล11แล้วกว่าจะอัพเนี่ยมันนานแสนยากเย็นแสนเข็ญจริงๆฟิล ไอชาวบ้านแม่งแย่งระวังเลยมันแย่งอะ
ใช่ใช่
วะมันแย่งข้าวเรากินเว้ย เอาเรียกง่ายๆก็คือเราไปแย่งข้าวชาวบ้านเขากินมากกว่านะฮะ ไว้น้อง ตายเอ้าบินไปแล้วเหรอ ฮัลโหลฮัลโหลขอหน่อยฮัลโหล นี่ไง ตายซะ กล้าชาเมนเดอร์เหรอฮะ
น่าพืชพืชพืชเนี่ยพืช
ไหน
ตัวเนี้ยง่ายเลยง่ายเลยพ่นไฟอ่ะ
โอ้สบายบือ พ่นไฟทีเราตาย
เนี่ย 13
3ตัวเอาตัว
11เนี่ย11เอา11ก่อน11นี่
มานี่ก่อนนี่ก่อนเอา 13 ก่อน13ก่อน
ไป 13แล้วเหรอ
โดนสวนโอ้โหไม่ต้องมาฮิวไม่ต้องมาหงมาฮิว ไม่ต้องมาดูดพลังเรานะไม่ต้องมาดูดเรียบร้อย
อ่าเรียบร้อย
ลบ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 ขอ
เวลเท่าไหร่อ่ะ
จะ12ละ นั่นแหละ12ใกล้12ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย16ไหวปะวะ
อ่ะอีกตัวหนึ่ง13
อยู่ไหนอะ ไหนแล้ววะตัวนึงอะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอ เฮ้ยนี่ไงเวล11เอง ห้าเป็ด ห้าเป็ดห้าเป็ดห้าเป็ดนายจงมาทีเดียวน็อกเว้ย บ้าบอกเลยว่า12แล้วฟิลไหวปะล่ะ
12แล้วเหรอ่ะ
ฟิลว่าอะไร15แล้วมั้ง
อ่า 15ละ
ไหนอีโวอ่ะไหนโชว์ดิ
เดี๋ยวยัง16 นุ่น
อ๋อเหรอแล้วของเราอ่ะ14อ่ะ ไหนดูดิอ้าว
16เหมือนกันมั้ง
อ้าว ปลาอย่างงี้ ไปเด้ นี่ไงครึ่งหลอด
แถวนี้ไม่ค่อยเกิดเลยโปเกมอน
ครึ่งหลอดเหรอเรียบร้อย อ๋อ ฮะใครไฟ ดัมเมลใครวะวิ่งก่อนแล้วกัน
อ้าว
<laughs> วิ่งก่อนละ
ไอตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย
น่าจะใช่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละโอ้โหนี่ฝนตกอีกโอ้โหอะไรเกิดแล้วครับเดี๋ยวกลับบ้านไปนอนก่อนนะฮะ ดีดีดี easy แต่ตอนนี้ขอไปฮิวก่อนนะฮะ ได้12แล้วว่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะใครมานี่กาดรัวๆอย่างแรกเลยคือต้องหาอาหารมากินก่อนเว้ย คือ
เนี่ยอาหารเต็มตัวเลยเดี๋ยวให้ดูในกล่อง
ตัว 11 เดี๋ยวจะขอตัวนี้ก่อนขอนะ นกซ่าซ่าเนี่ย ขอฮิวก่อนเว้ย ต้อง13ให้ได้ครับวันนี้ ฟิว15แล้วเท่าไหร่
กล่องใส่ไม่พอด้วย
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยเดี๋ยวก่อนไปไหนน้องพี่ขอแล้วกัน ชีวิตของน้องน่ะนี่ไงตีคืนดิฮึฮึฮึตีคืนไปดิ ไม่ตีคืนไม่ตีคืนโอ้โหตีคืนเกือบตายว่ะนี่เรียบร้อยอัพแล้ว13แล้วเว้ย แต่มันขึ้น14ขึ้น15นี่ยากใช่ไหม
ยากยาก
โอ้ยเดี๋ยวขอกินอาหารก่อนครับนะฮะ โอ้โหเป็น <laughs> เอาจริงป่ะนี่ เดี๋ยวนะ
เผามันให้หน่อยสิ
เอามันเผาใครอ่ะ <laughs> ไม่ตบมุกให้เลย ไม่ตบให้เลย นี่คืออะไร
มันเล่นแวนการ์ดอยู่ไงใครอะ
เดี๋ยวใครมันฮิวรัวๆเลยวะ อู้เบอร์รี่อร่อยมากแต่มันขึ้นทีละครึ่งหลอดเองน้อยมากเลย เดี๋ยวเอาแบบพอดีพองามพอ นะครับผมเฮ้ยโหทำไมเหมือนมีตัวอะไรวิ่งไล่กันอยู่เป็นฝูงเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ
หืม
โอ้ตรงนี้ไงเห็นขึ้นรัวๆเลยเนี่ย โปเกมอนธาตุขึ้นอู้
อันนี้ขน
ออดีส
เฮ้ยโอดิ
ก็ตายไปดิออดีสก็ตายหลบ
ไปเอาแอปพลิคอนสีชมพูมาจากไหนอะ
ฮะไปเจอในป่าดงดิบ
อ่ะ มันไม่ค่อยจำเป็นเลย
ติดพิษ ตบติดพิษอีกอ้าว
เฮ้ยไลจูไลจู ไลจู
ฮะจริงเหรอ
ไลจูเวล41
ไม่ไหวหรอกเฟล easy เลยบอกว่าไงก็แพ้ ไหนวะ ฟิลนายอยู่ไหนโอ้อยู่นี่ไง
เนี่ยอยู่ตรงแม่น้ำนู่นน่ะ
โอ้ เดี๋ยวเราก็เอาปิกะมาเป็นก็ได้ปิกะเพื่อนเราอะบอกเลย <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวก็ วันนี้เอางี้ดีกว่าจะจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะ ใครอยากดูคลิปอุ้ยฟิลตัวนู้นแมกมา
นี่ สู้เลยทีมแม็กมา
จริงๆฟิล
ฮะ
โอ้ไรจูแล้วตรงนั้นตัวอะไรอ่ะมันคือแมกมาป่ะนี่
ไอเดี๋ยวจะกลายร่างแล้วจะกลายร่างแล้ว
เฮ้ยฟิลจริงๆมันคือตัวอะไรอ่ะ
ฮะ
มันคือแมกมาใช่ไหมมานี่หน่อยเวล25เนี่ย
ไหน ไอเด็กอยู่ไหนอะหาไม่เจอ
TP มาเลยชอบมาก มา
อ๋อแม็กมา
แมกมาอ๋อเขาไม่ใช่แมกมาอะ โอ้โหเรียกเขาเสียเลย
มาสู้กันสู้กัน
เดี๋ยวไม่สู้ไม่ไหว
เฮ้ยเฮ้ย เห็นตัวนู้นไหมเห็นตัวนู้นไหม
ไหนวะ เฮ้ย
นั่นน่ะ
อยากได้เอาไงวะโอ้โหแต่อยากได้
มีร่างกายด้วยนะ
ฟิลอยากได้ไร
แต่ใช้หินใช้นี่
จูมากกว่า นะครับโอเคเอางี้เดี๋ยวใครอยากดูต่อนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ไว้นะครับผมเดี๋ยวก็ลงรัวๆนะครับผมก็วันนี้จะลาไปก่อนนะครับตอนนี้คุณฟิลอีโวแล้วครับผมก็ใกล้แล้วนะอีกประมาณ3เวลนะฮะ <laughs> จะพยายามลบช่องห่างช่องความห่างระหว่างเลเวลของเรา2คนนะครับผมไม่สู้หลบ <laughs> โอเควันนี้จากลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย
เย่
เดี๋ยวก่อนคุณชอบคลิปนี้ใช่ไหมนะครับอย่างแรกเลยครับถ้าคุณอยากติดตามผมนั่นแหละใครเล่นในโทรศัพท์นะกด search เลยฮะ TaiGn Channel แค่นี้ครับแล้วก็ไปที่ Channel ของผมเลยครับเสร็จแล้วเห็นปุ่มฝั่งขวาไหมฮะกดเลยครับแค่นี้คุณก็ได้รับการแจ้งเตือนจากวิดีโอของผมเลยแหละครับแล้วก็อีกอย่างครับเข้าไปที่แถบที่ว่าวิดีโอจากนั้นไปดูคลิปล่าสุดนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคนที่เล่นในคอมกดติดตามด้วยครับ มองไปทางขวากดไลค์แล้วข้างล่างนะครับอย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ คอมเมนต์อะไรอะไรก็ได้ครับหรือกดโพสต์ที่ Facebook แค่นี้คุณจะได้รับข่าวสารของผมแล้วล่ะ